จากมาตรการเอาผิดกับรถแท็กซี่ที่ปฏิเสธการรับผู้โดยสารของกรมขนส่งทางบก ทำให้เกิดการร้องเรียนมากที่สุดในแต่ละเดือน พวกเขาเหล่านั้นมีเหตุผลอะไรในการปฏิเสธซึ่งเป็นช่องทางในการหารายได้ และหากพวกเขาได้พบกับผู้ใช้บริการที่ไร้ซึ่งมารยาท มีหน่วยงานใดบ้างที่ให้ความคุ้มครองกับแท็กซี่ สนั่น ศรีบุญเรือง แสดงความเห็นว่าผู้ให้บริการมีเหตุผลมากกว่าการเลือกผู้โดยสาร
สมมติว่าไปไกลๆใช่ไหมครับเราก็ต้องมองดูการเราบอกการไม่พอ เราต้องปฏิเสธเพราะว่าเราจะไปเติมน้ำมันนี่ไม่น่าไม่น่าจะ เพราะเราไม่รู้ว่าบ้านเราเนี่ยรถกรุงเทพเนี่ยเขตปริมณฑลรถรถมันจะติดช่วงไหนเราไม่รู้ เรากลัวไปเสียอยู่บนทางด่วนหรือกลางทางเนี่ยทำให้มันเสียความรู้สึก สู้เราปฏิเสธว่าการ์ดพี่ไม่พอนะของผมไม่พอขอโทษนะครับเราก็จะบอกเขาไปอย่างนี้
ปัญหาการเลือกลูกค้าเกิดขึ้นจนถูกจับจ้องจากสายตาของสังคม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่อาจจะนิ่งนอนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น มาตรการการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจึงถูกยกมาใช้ ในมุมของผู้ประกอบการได้รับความเป็นธรรมหรือไม่ ธีรยุทธ ทรงแสง ให้ความเห็นว่าความเดือดร้อนจากการเข้าใจที่ไม่ตรงกัน ตรงจุดนี้เอง แท็กซี่เป็นฝ่ายที่ไม่สามารถร้องเรียนปัญหาเหล่านี้ได้
แล้วบางทีพวกผมเนี่ย มาส่งผู้โดยสารเนี่ยรถติดติดพวกผมแนะนำอีกเส้นทางหนึ่งให้ไปไม่ไปนะฮะแล้วมาอย่างเงี้ยรถติดปุ๊บก็ลงรถเลย <laughs> ในนี้ลงรถเลยนะทิ้งพวกผมแช่อย่างนั้นอ่ะสองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งว่างเงี้ยอย่างเงี้ยพวกผมไปร้องเรียนของใครได้อะไม่มี <laughs> มีแต่พวกผมโดนเต็มๆทั้งนั้นนะฮะ
ในทางกลับกัน หากแท็กซี่เป็นเหยื่อของผู้มาใช้บริการที่สุ่มเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สิน การเข้าใจผิดหรือความไม่พอใจล้วนส่งผลต่อความรู้สึก สมพงษ์ พูลลาภ ผู้ให้บริการที่เคยประสบกับเสียงต่อว่าให้ทัศนคติในเรื่องนี้ว่า
ก็มีเหตุผลน่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกเราก็เคืองเหมือนกันแหละ
เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขภายใต้สังคมเดียวกัน แท็กซี่เองก็จำเป็นต้องอาศัยผู้โดยสารในการหาเลี้ยงชีพ การเดินคนละครึ่งทางน่าจะเป็นแนวทางการแก้ไขที่ดีที่สุด สุธรรม บุตรหินกอง ผู้ให้บริการแท็กซี่ได้ให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่า
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะนะต้องดูเหตุผลนะ ไอ้คนขับก็เหมือนกันนะ ถ้าจะไม่ไปก็ต้องเล่าเหตุผลให้ผู้โดยสารฟัง ผู้โดยสารที่จะไปร้องเรียนก็ต้องดูเหตุผลของแท็กซี่เหมือนกันนะ
ตราบใดที่แท็กซี่ยังคงเป็นช่องทางที่ผู้โดยสารเลือกใช้บริการมากที่สุด ทุกคนต่างต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายไปถึงจุดมุ่งหมายที่สามารถร่วมทางกันไปได้อย่างมีความสุข